สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า อันความทุกข์โศกเศร้าอย่ามายื้อยองยามเด้อพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรัก สุผู้สุคนครับมื้อนี้กระผมชุมพร นามบุตรดีครับ จากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับเป็นรุ่น L4508 dt นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2551 นะครับรถปี51เอกสารครบนะครับ รถคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ139,000 บาทเด้อพี่น้องครับ ราคาเบาๆรถบ่สภาพภายนอกกับบ่งามนะครับแต่เครื่องดีบ่มีไอน้ำบ่ดันนะครับ เครื่องดีไม่มีไอน้ำไม่ดัน โฟวินใช้งานได้ปกติ ยางก็ประมาณ 50% นะครับ ยาง 50% ครับ อันนี้หัวตารางมาครับที่คำก่อน <laughs> เก็บรั่วซึมให้นะครับเก็บรั่วซึมให้แล้วครับรถเคยเฮ็ดสีมา ยางไม่สวยนะครับ ยาผานหลังเป็นผาน DH 226 D Heavy นะครับ ตราช้างเป็นลายๆนะครับ ล่างออกกับบ่ล่างบ่หล่นล่างบ่ออกนะครับ โครงหลังคาตัวนั้นมีเชื่อมนะครับโครงหลังคามีเชื่อม แต่ก็บ่เป็นหยังครับแน่นหนาดี ราคาก็แค่139,000 บาทนะครับเอกสารครบ มิวสิกกระทะล้อก็ไม่แตกนะครับอ่ะตอนเลยเครื่องดีนะครับเป็นท่อดังระบบไฮดรอลิกก็ดีอยู่ครับพี่น้องใบมีดมีสอดแหน่ด้วยครับใบมีดมีสอดแหน่เครื่องดีโพดครับเกียร์บ่หอนนะครับ เครื่องยนต์4สูบขับเคลื่อน4ล้อเอกสารครบพร้อมนะครับ แดนเกียร์เร็วนะลูก บ่หอนนะครับ ไม่หอนเกียร์4เกียร์3 139,000 บาทนะครับ รถกับภายนอกกับบ่ซ้ำงามเด้อพี่น้องครับ มีขูดแค่โคนหลังคานะครับ แล้วก็ใบมีดสอดน้อยหนึ่ง นะครับ ใบดันสอดน้อยหนึ่งใบมีดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับของใหม่ โอ้เครื่องแน่นๆ ปั้นๆเลยนะครับ139,000 บาทครับพี่น้องสนใจก็โทรมาครับ 062-825-5750 นะครับ ยางกับบ่งามเลยครับพี่น้อง เครื่องนิ่ง เงียบดีนะครับ เคยเห็ดสีมาครับมันเลยเป็นสีหลอกสีอย่างเนี้ย หางไม่กระตุกนะครับ หางเป็น 226D Heavy นะครับอันใหญ่ใบนี้ใบ24นะครับ6ใบ ใบ24มันใส่มาใบ24เลยนะครับ139,000 บาทครับพี่น้องสนใจก็โทรมาครับ 062-825-5750 นะครับขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตาม รับชมรับเบิงเด้อครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขผู้สุขคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ